สวัสดีค่ะพี่น้อง เกษตรอีสานบ้านเฮามาแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ฝนตกรินค่ะ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ฝนตกรินค่ะ ตกแห้งค่ะ ตกแห้ง มาชมสวนนะคะ มื้อนี้พามาชมสวน บรรยากาศ ฝนตกรินบ้านเฮา อันนี้ต้นพะยูงนะคะเนี่ย ปลูกปีนี้แหละค่ะ อันนี้สองแถว ปลูกชะอม อันนี้ต้น อินทผลัมเด้อค่ะนี่ อินทผลัมปลูก ปลูกอยู่ประมาณ สิบ สิบต้นค่ะ ปลูกอยู่สิบต้น ยูฮู เฮ็ดหยังนั่น ขากำลังงาม อันนั้นคนสวนเด้อค่ะ อันนั้นคนสวน คนสวนส่วนตัวค่ะ อันนี้ก็ต้นสักทอง ปลูกปีนี้แหละค่ะ ใหญ่ไวแฮง อันนี้ก็ต้นอินทผลัม โอ้ย ลมแฮง เดี๋ยวจั่งซี้นะคะ ข้างบน ข้างบนก็จะเป็นสวนไผ่กิมซุง ยังบ่ทันได้ตกแต่งกิ่งค่ะ ให้ฝนเซาก่อนจั่งสิตกแต่งกิ่ง นี่ค่ะ ต้นสักทองใหญ่ไวแฮงอีหลีเด้อจ้ะ นี่ต้นพริกเด้อค่ะ นี่ปลูกพริก งาม งามอยู่เด้อค่ะนี่ ใส่ขี้จิ้งหรีดเด้อค่ะนี่ ไม่มีปุ๋ยเคมีปะปนนะคะ สวนปลอดสารเด้อค่ะนี่ พริกเขือ พริกเขือ อันนี้บักหุ่ง ต้นบักหุ่งด่างอยู่บ่คะนี่ ด่างบ่ <laughs> ต้นบักฮุงสีทองค่ะบักฮุงต้นบักฮุงสีทอง หน่วยเขาจะออกสีทองเหลืองๆอันนี้อินทผลัมค่ะ จักปีบุจะได้กินหน่วย ปลูกปลูกทิ้งไว้ค่ะไว้ให้ลูกให้หลาน ถ้าเจ้าของโชคดีเจ้าของก็สิได้อยู่กินอยู่ดอกค่ะ นี่ค่ะปลูกไว้สิบต้นค่ะอินทผลัม แล้วก็จะเป็น สวนบักฮุงสองแถว มะละกอ ก็จะบัก หญ้าเพิ่งตัดนะคะขึ้นอีกแล้วค่ะ จะบ่ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะจะใช้เครื่องตัดหญ้าเอาค่ะ จะไม่ใช้สารเคมีทุกประเภทนะคะสวนนี้ สวนปลอดสาร นี่ค่ะต้นบักฮุง งามบ่คะ งามงาม คนปลูกก็ภูมิใจเด้อค่ะเห็นของงามจั่งซี้ หญ้าป่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ต้นกล้วย อันนี้ต้นมะยงชิด ต้นมะยงชิด ต้นบักปางบ้านเฮาล่ะค่ะเขาเอิ้นต้นมะยงชิดโอ้โอ้โอ้สิล้ม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยากลำบากอยู่เดะ อันนี้ต้นละมุด ละมุดมาเลค่ะ จักปีจะสิได้กิน นี่เพิ่งปลูกเพิ่งลงเมื่อปีนี้ล่ะค่ะปีนี้เพิ่งเฮ็ดปีนี้ ก็ ถ้าจะเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยก็สิ สองปีหรือสามปีพู้นล่ะเขาจั่งสิสำเร็จเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดปีเดียวก็จะได้เลยมันก็ บ่แม่นค่ะ เราก็ต้อง ค่อยค่อยเฮ็ดค่อยค่อยทำไป อันนี้ก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะคะ เอามาลงไว้พอได้ พันธุ์เพิ่น พอได้หน่อเพิ่น ค่ะงามค่ะงามไว อันนี้ต้น กล้วยตานีนะคะเนี่ย กล้วยตานี เพิ่นก็งามแรงคือกันงามไวแรงค่ะ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย งามไวแรง ออกหน่อก็มี อุ้ย อุ้ยพี่น้อง เพิ่งเห็นแล้วนี่ อืมสิได้แล้วสามหน่อพี่น้องเอ้ย ได้ไวเด่น ต้นบักฮุ่งต้นนึงบักงาม บักฮุ่งก็เริ่มจะด่างแล้วกันค่ะบักฮุ่ง กำลังฮิตด่าง นี่ก็ ไข่บงหวาน ไข่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ไข่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้ก็บักเขือด้วยค่ะ บักเขือยาว ของอยู่ในนี้เก็บกิน ไม่ต้องล้างเลยค่ะ กินได้ ไม่มีสารเคมีอันนี้ก็ต้นกล้วยน้ำว้าค่ะ น้ำว้าปากช่อง ห้าศูนย์ค่ะ ความงาม โอ้ย นอนไห้นอนหน้าไปแล้ว บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเอ้ย อันนี้แค่นี้จะเป็นไผ่ค่ะ แค่นั้นก็จะเป็นกล้วย แค่นี้ก็จะเป็นกล้วย จะปลูกแบบทุกอย่างค่ะ ปลูกแบบผสมผสานค่ะ บรรยากาศบ้านๆแบบ เพิ่นอยู่ทางไกลเนาะ เพิ่นบ่ได้มาสัมผัสเด้อค่ะบรรยากาศแบบนี้ อันนี้ต้นยางค่ะจะเริ่มเดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อน จะเริ่มกรีดแล้วค่ะ ให้ กล้วย มันจะมีจักหน่วยเนาะค่ะนี่เนาะ นี่ มีหนอออกมาให้แล้วเด้อค่ะปากช่องห้าศูนย์เด้อค่ะ ปากช่องห้าศูนย์ อันนี้ต้นส้มโอ ทับทิมสยาม ก่อนนี้ก็ออกหน่อแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็จะได้หน่อเพิ่นนะคะ เราก็ซื้อเทื่อเดียวเนาะค่ะ พันธุ์นั้นพันธุ์นี้มาเราก็จั่ง เอาหน่อเพิ่นมา ขยายเอาค่ะ บ่จำเป็นก็บ่ต้องซื้อ หลาย ซื้อมาไว้เป็นพันธุ์ คือจั่งปากช่องห้าศูนย์เนี่ยก็ซื้อมาไว้ แล้วเราก็เอาหน่อเพิ่นเอา บัดเรา แล้วก็น้ำว้าต้นเตี้ย เราก็ซื้อมาเอาถ้าเอาหน่อเพิ่นเอาค่ะ เราก็ พยายามประหยัดแต่เราก็ประหยัดเนาะค่ะเนาะ ฝนตกก็บ่อยู่เดะ อยากมาสวน พู้น ขยัน คนสวนขยันแรง ฝนตกก็บ่อยากอยู่บ้าน นี่ค่ะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง นี่ค่ะสวนไผ่กิมซุง ต้นยางก็จะได้กรีดละ เดี๋ยวฝนเซาก็จะกรีดแล้วค่ะต้นยาง ฝนตกตอนเช้าค่ะ จ้าแค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามจะได้ เบิ่งทุกคลิปทุกคลิปเด้อค่ะเด้อกดกระดิ่งนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ